สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพามาดูในส่วนของการย้ายจากการเพาะนะครับสู่ในส่วนของฟองน้ำนะครับ ก็อันนี้จะเป็น ต้นกล้าของกวางตุ้งฮ่องเต้นะครับผมก็ ตอนนี้น้องๆอายุ นับตั้งแต่วันเริ่มเพาะนะก็อายุ 4 วันนะครับเอาไปอนุบาลอีกประมาณสัก 10 วันแล้วค่อย ย้ายเข้าสู่กล่องอนุบาลอีกล็อตหนึ่งนะครับ วิธีการก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็ในฟองน้ำมันก็จะมีตัวหลุมมาให้แล้วนะครับ เราก็จับยัดไปเลย นะครับ นี่ ก็ลักษณะนี้นะครับ ก็ถ้ามันเจอแสงแดดนะครับแป๊บเดียว พวกนี้มันก็จะเขียวนะครับ ก็จะเป็นใบเลยนะครับ วันสองวันก็จะขึ้น เห็นสองใบแบบ ชัดเจนนะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับ แต่ ช่วงนี้จะเป็นต้องใจเย็นนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บเพราะว่ารากเขาจะขาดนะครับเพราะถ้ารากขาดก็ไม่สามารถที่จะเอามาปักต่อได้นะครับ เราต้องทิ้งเลยนะครับ ก็เป็นการฝึกสมาธิไปในตัวนะครับ วิธีหนีบก็อย่าไปหนีบแรงนะครับ ถ้าหนีบแรงมันก็ขาดเหมือนเดิม ก็ ใจเย็นๆนะครับ มือต้องเบาด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ ถือว่าเป็นขั้นตอนในการปลูกผักเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดนะเพราะว่าต้องใช้ ฝีมือนะครับ ถ้ามือหนักไป รากขาด ต้นขาด <coughs> มันก็จะทำให้ จากที่เราได้ 100% ก็ไม่ได้ 100% นะครับ ราก เพราะว่าเขาจะ แทงเข้าตัวทิชชู่นะครับ โอเคครับก็ สำหรับการอนุบาล ต้นกล้าย้ายมาอนุบาลในฟองน้ำก็ มีเพียงขั้นตอนแค่นี้นะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ก็ฝากติดตามกันต่อเรื่อยๆนะครับ กับสวนผักตาสิทธิ์ครับ สวัสดีครับ